เอากิน กิน
โอ้ยตัดเลน เนี่ย
ยี่สิบนาทีนี่ต้องได้ห้าตัว
ยังมากินเนาะ เนี่ยก็รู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 ทื่อๆเอาไว้นำนำนำได้ไหม จังสิได้
บางนึงนี่ยายก็บ่ใช้ถึงยี่สิบนาทีนะได้ตั้งสามตัวนะ
ดึงลูดลงล่างกว่าตัวเทียตัวว่าโอ้ยยิงมันมันตัวใหญ่นะ
นั่นน่ะ สามสี่ตัวแล้วนะบ่ใช้ถึงยี่สิบนาที โอ้ยจักมดเลยยังกัด โอ้น้ำคันกินทิ้งวะ
ไปทางเองจังนั้นน้ำขัน อ้าว
ไปหลกหญ้าออกจากเข้าเนาะ เห็นบ่ได้หรอหญ้าผมอ่ะ
หญ้าอยู่ไหนนะ
ครับ เข้าบ้านบ่ได้อาบน้ำรถเด้
ตัวกินค่ะ
โซ่ได้นะ กินโซ่ได้นะ
เนาะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เนี่ย
โอ้ตัวนึงเต็มกระติกไปยัง
อันนี้ หักที่ลงไปได้
มันจะดึงขึ้นบ่
ขึ้นละ
นี่เฮ้ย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 ยาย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 
เอ๊ะ เอ๊ะตากล้องกันต่อยไปด้วย
เอาเปิด แต่จะได้หลุดก็ได้ เออหมดละ ยี่สิบนาทีห้าตัวยังวะ เอา
จุ่มน้ำก่อนมันเปียโอ้มันหั่น
โห แข็ง
แข็ง โอ้ย
นี่แหละยายที่ได้ คลิปยายที่ดังอ่ะ
อืม โอ้ยกันคุกเออเออเออ โจ้ยแย่
ยี่สิบนาทีห้าตัวยังวะ แต่ฟังมันสู้เออคว่ำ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  <laughs> เอา
ความ
ปลามันดิ้นเฮง คว่ำไปอันนี้
เนี่ยตัวนึงก็ตัวที่มาอีก ป่า
อืม ได้เดี๋ยวก็ได้ เอาได้เลยห้าตัวแล้วบ่หลุดตัวนึงที
อืมโอ้ ตัวใหญ่ดีดีละ
อืม
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเห็นไทยเป็นเด้ตัวเด้ บ่ได้นกพิราบลงคลิปเด้หลายๆอยู่
โอ้ย ขึ้นไปได้แล้วนี่นะ
ให้เขายกยอนะ อันไหนนะเบิ่งคลิปเขาไทยลงท่านสิ
ครับ
โอ้ ประมาณเขาว่า
ได้ทีละ ห้าโลสิบโล ยกกันนะ บ้านเฮานี่ยัง
โอ้ยอันเขาเอาอันตักเอาโทษ
เทียเดียวเขาก็ได้ กินแล้ว
ไปแล้วบัดนี้
ยายก็บ่ย้านตาลายเนาะตาลาย หมด
ต่ำลงห้วยคุณแล้ว
นั่นน่ะ จ้องแต่คันเบ็ดละเองพลอยเบ็ดเลย หน้ามืดตาลาย
อยู่ไก่หมูเฮงเอิ้นหาหมูบ่ได้สิ
อันนั้น ปลาซิวกินเบิดบ่
กินทำอีกมันมากินเบ็ด วางเบ็ดเป็นถังแล้วนะ
เอาสิ เอาสิ
ไม่ได้ก็ได้
อืม <laughs>
โอ้ จอดปกติปั๊บก็พอ บิดเละนะ
ป่านี่ล้อล้อมันหลุบบ่ได้อะเนาะ
บ่ต้องดิ้นน้อยเดียวนะ
พอว่าดิ้นก็ขึ้นเลย
ก็ย่าเบิดเท่านั้นเนาะ
อืม
มันเป็นย่าเหมยนะย่าเปี้ยย่า
ครับ
โอ้ ดึงแล้วแค่ว่า
ได้อีกเดี๋ยวได้อีก
ไม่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 มันตอดซื่อๆย้อยย้อย
บ่ดึงก็คือสิบ่ติดบ่ ต้องดึงบ่
ดึงไว้ก่อน
อืม เอาอีกจากตัวดิ อืม
เฮ้ย แต่ยังอยู่ติดมันแต่น้อยเล่นครับ
อืมดูด่ะ
มันตึกนึง
มันรูด
ยาหันได้ล้อหลุม โอ้ยแกโอ้ยปูดอกว่า
โอ้ต้องดึงเข้าตาฟัง
อืม
หมดแล้ววะ
ทางย้อนก็บ่ได้นะ
เออแล้วล่ะ
อืม
ตัวใหญ่ๆจากตัวเดียว
น่ะ เป็นหินแย่หินใหญ่นะ โอ้ยยำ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 มันก็บ่เป็นตายุก
เอ๊ะปูที่
น่ะ
ที่ดึงเข้าตะฟัง
ดึงเข้าแต่ฟังนะ วันทำหลายปูก็เข้าที่
เห็นเป็นไผ่น้ำอยู่ข้างในของนึงเนี่ย มังกรหน้าสิยกนะ
สมพอป่านบ่เข้า ปูขนาดเนี้ยมันเป็น ยุ่นยัดยุ่นยัดนึง คนทำหลายก็มากินน้ำ
มันก็เร็วจังกว่าเนาะ
เร็วจังเนี่ย เอาแล้วบ่ใครทันมันนะ ตอนก็เล่นหนีดีละ
ครับ
ทันทันก็ทันก็เกาะ เล่นแล้ว
นี่ นี่ โอ้แม่ใครนำ
ในย้อนก่อนนะเนาะ
โอ้แม่ใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดา
ผู้ยุกกไม่หันได้เป็นกระติกยังว่าเมื่อวานเนี้ย
บ่
ดึงว่าเขาจากแค่นะ
อืม
จมหาอยู่กับเราอย่างมาไทยได้พวกมึงยาวกันละ
มาบ่ถึกมือ เอ๊ะแสดงว่ามันมันบ่ได้เกาะปากเกาะหันเลยนะบ่
หมอวิทย์เอา เกาะใดก็สร้างหอยเนี่ย
เกาะใดก็ดึงดึงขาก็ขึ้นนะเนี่ย
เออ เออหลังแค่เกาะหลังก็มันสามอันนี่เนาะสามงาม
ครับ ครับ
แต่มันยับมันไม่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 ติดนั่นน่ะ
ครับ
ติด มันเป็นยุดยุดมันก็ติด ดึงซื่อ
จึ๊บ อึบ
โอ้ กิโล
<laughs>
มันบ่แม่นยามป่าขึ้นอย่างสิบเอ็ดสิบสองนี่ว่า มันเป็นป่าประจำวังป่าบ่ได้ไข่นี่นะว้ายหลุดแล้วก็ไอ้พวกนี้
น่า โอ้หลุดอ่ะ ตรงหน้าเข้ามั้ง
อืม
หมอสีเขียวเข้า
นี่นะเขาเคาะปรากฏไปยังเขา
ครับ
เคาะปรากฏเด้ติกานี่เด้กัน
ยายได้ตีป่ะปรากฏอ่ะ
เฮ็ดก็บ่ใครเป็นนะอืมเพิ่นบอกจังไดก็บ่เอา คันเคาะคันเบ็ดย่ำแล้วก็เสาเพิ่นเคาะเรื่อยดึงเรื่อยนะ
ผมเคยเท่านึง พอได้หมกย้อนก่อนล่ะ
บ่ปรากฏเก่งสิ
ก็บ่ได้เก่งดอก มันบ่ไหวเงี้ยนะเงี้ยมันใส่เงี้ยเหม็นน่ะ
เนี่ย
ตับเหม็นน่ะ ตับเน่า
อืมตับเน่าแล้วเป็นหมักปลาร้า
ฮะ
อัน
แต่ผมบ่ใส่ตับเน่าเลย
อืม
ผมตับสดเลย
ตับสดไปกินเสีย
กิน ใส่ตับสดเลย ผมลองไปหมักเองเฮ้ยมันหมักได้บ่คือเขาเละเบิดเลย เพิ่นหมักหมักมันแข็งเลย เอาบัดเราไปหมักมันอื้อเละเบิด เสียทิ่มซื่อๆ
มันเค็มหลายนี่ก็บ่กินแล้วก็เพิ่นว่านะ
ครับ เอาพอมันมีกิน
อืม
เอาจากตัวเดียวได้ไปพุ่นเนี่ย
เออ
เอาอีกสี่นาที อืม
เดียวเพียงกระบอเพียงได้เทียบดู
ครับ
แล้วก็กินยัน ไม่ติดตามเนี่ยโอ้ย
อืด
บ่มาพี่บ่
โอ้ แสดงว่ามันเหียบไปเลยอะเนาะ
มันเล่นเอาป่าหัวเบาดีป่านี่
มึงเนี่ย ฮะ
เล่นเหียบ
อืม
ปูในวิวมอแต่ฟัง
เอามันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวละ
เออ ตัวใหญ่มันคือได้หลายเนาะ
ครับ
ได้หลายนั่นนะ
ได้หลายคักมาดิ
เออ
ก็ได้หลายแท้นี่ก็ถือว่าหลายนะ
โอ้ยป่าบ้านเฮานะอีเฮา
ผมว่านะ เราเป็นวิธีวิทย์เอาน้ำ
อืม
บ่แม่นตรงบ่แม่นยกยอ ถ้าเต็มกระติกนี่ก็โคตรหลายเลยล่ะ
โอ้
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ